สวัสดีครับ About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Masked Rider ห่างหายไปนานนะครับสำหรับอุปกรณ์และอาวุธของ Rider นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงอาวุธของ Rider X นะครับ ที่มี 4 แบบที่ผมได้พูดในคลิปของเรื่องราวของ Masked Rider X ไว้ค้างไว้นะครับ ผมจะขอมาสรุปในคลิปนี้แล้วกันนะครับ ไรเดนเป็นเข็มขัดแปลงร่างของ Rider X นะครับ มีอุปกรณ์เก็บไว้ที่เข็มขัดของเขา ซึ่งมี 4 รูปแบบนั่นเองครับ รูปแบบแรกนะครับ ไรเดนวิปเป็นอาวุธดาบที่ไม่ยาวมากนัก ใช้ในการต่อสู้ที่ประชิดตัวของศัตรู รูปแบบของไรเดนวิปนะครับ เป็นรูปแบบอาวุธพื้นฐาน เมื่อดึงออกมาจากเข็มขัดแล้ว จะกลายเป็นดาบเลยครับ สั้นๆ ใช้ได้เลยครับ 2 นะครับ Raiden Stick เป็นไม้กระบองซึ่งเป็นอาวุธที่ถนัดที่สุดของ Rider X นั่นเองครับ Raiden Stick สามารถเป็นอุปกรณ์ประกอบในการใช้ท่าไม้ตาย X Kick เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการโจมตีได้นะครับ 3 นะครับ Raiden Rope เป็นแส้หรือเชือกไรเดนนะครับ สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าใส่ศัตรูได้ Raiden Rope นะครับเหวี่ยงไปเพื่อเกี่ยวขาศัตรูหรือมัดศัตรูไว้ได้นะครับ และอย่างสุดท้ายกับ Raiden Long Pole สำหรับใครที่เคยดูไซอิ๋วนะครับ ซึ่งเราคงจะมีกระบองยืดได้นะครับ หรือในดราก้อนบอลนะครับ กับโกฮังนะครับ ลักษณะนั้นเลยครับ อาวุธลักษณะไม้ยาวสามารถยืดยาวได้มากๆ ยาวได้ถึง 10 เมตรเลยครับ นั่นแหละครับ ลักษณะคล้ายกันเลยครับ และนี่คืออุปกรณ์ของ Rider X นะครับ ทั้ง 4 รูปแบบ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ นี่เป็นคลิปที่ 2 ของอุปกรณ์ Rider นะครับ ยังไงผมจะเอามาให้เพื่อนๆติดตามเรื่อยๆนะครับสำหรับอุปกรณ์ Rider ยังไงรอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยังไงขอฝากเพื่อนๆกด Subscribe About Rider ทาง YouTube ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชมคลิปแล้วชอบ ฝากกดไลค์ หากถ้าใช่ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ About Rider ของเรายังมีแฟนเพจด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลและเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ Masked Rider ได้เพียงแค่เพื่อนๆกดถูกใจแฟนเพจของเรา เพื่อนๆก็สามารถอัปเดตข่าวสารและข้อมูลต่างๆได้ทาง facebook.com/aboutrider นะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องราว Masked Rider ตัวใด หรืออยากรู้ข้อมูลอะไร หรือต้องการติชม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชม
About Rider เรื่องราวเกี่ยวกับ Masked Rider ที่คุณต้องดู